นี่ลูกไปไหนมาเนี่ยมันถึงเวลาได้เลิกแล้วนะลูกนะเร็วๆเข้านะเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็ว
เอ๊ะคุณดาวินยายบูนล่ะเห็นเจ้าบอกว่าอยู่กับคุณน่ะ
อ๋อก็ คงไปเข้าห้องน้ำฮะเดี๋ยวคงมาครับ
ตายแล้วนี่ใกล้เวลาแล้วดูสิทำไมทำอย่างเงี้ย
นี่คุณจะเอายังไงกันเนี่ยเขาเตือนมาว่าได้เวลาแล้วนะเนี่ยฮะ
ก็นั่นสิคะจะทำยังไงดีอะ
เอ่อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับ นะครับ จัดการเองเนี่ย
อะไรของมันน่ะ มันขึ้นไปทำอะไร
แล้วยายบูนไปไหนเนี่ยคุณฮะ
ไม่รู้สิจะทำยังไงดีอะคะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนอื่น ผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาให้เกียรติมาในงานมั่น ระหว่างผมกับคุณการบูลในวันนี้ แต่ว่าได้มีเหตุขัดข้องสุดวิสัยบางประการนะครับทำให้งานมั่นในวันนี้ไม่สามารถมีขึ้นได้ครับ ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมรับประทานอาหารเนื่องในงานเลี้ยง วันเกิดของผมแทนครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ไม่ใช่วันเกิดดาวินนะไม่ใช่วันเกิดดาวินนะ
นี่งานอะไรเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอีกอะ อะไรวะ
พี่บูลเอาอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย แม่เป็นลม โอ้ยทำไม่พูดวานะไม่บ้าไม่ทีสิวะ
ใครมียาดมมั่ง เอายาดมมาเร็วเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว
ชามใหญ่แล้วเนี่ยฮะ
อุ้ยอุ้ยมามามาให้แม่
มีไหมอ้าว
อุ้ย
คุณชองคะ คุณชอง แดนนี่ แดนนี่
มาหาใครเลยจ้าหนู
มาหาคนที่อยู่บ้านหลังนี้ค่ะ เข้าไปไหนคะ บ้านปิดเงียบเชียบเชียว
อ๋อเขาไปกันแล้วล่ะครับ
ไปแล้ว ไปไหนคะ
เอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขามาบอกคืนบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้บอกว่ายังไม่กลับมาแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ถามเขาว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหนกัน <laughs> เขาจ่ายค่าบ้านครบผมก็พอใจแล้วล่ะครับ <laughs> นี่ก็กะจะมาดูบ้านว่าจะต้องซ่อมแซมตรงไหน จะเข้าไปดูกันด้วยกันไหมจ้าหนู ไปสิ
ขอโทษครับคุณบูลพี่สาวนายภาคีหรือเปล่าครับ ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการฮะ ไม่เป็นไรฮะเราเป็นคนไทย
โอ้ยนี่มีร้านกาแฟในเรือด้วยค่ะโอ๊ยอย่านะคุณชงอย่านะคุณจะทำอะไรอะอย่านะคุณชง
ท่าทางคุณจะกลัวผมมากเลยนะฮะ ผมไม่เข้าใจว่าคุณเห็นผมเป็นผู้ชายแบบไหนกันแน่ ผมขอบอกไว้เลยนะฮะว่า ผมไม่เคยยุ่งกับผู้หญิงคนไหนที่ไม่สนใจผมมาก่อนเลย
แล้วคุณชงขึ้นมาที่นี่บ่อยไหมคะ
อ๋อ บ่อยฮะตอนผมมาอยู่ปารีสใหม่ๆฮะ ผมจะขึ้นมาเวลาผมไม่ค่อยสบายใจ เวลามายืนตรงนี้มองไกลๆนี่มันรู้สึกว่าเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรออกไปเยอะเลยฮะ <laughs> แต่ผมมาคนเดียวนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมากับคนอื่น
คุณชง คุณชงโกรธเหรอคะ คุณเกรงใจคุณจริงๆอะคุณจ่ายค่าอะไรต่อมีอะไรให้ออกค่าตั๋วแล้วยังค่าทานด้วย บูมรบกวนคุณจะแย่อยู่แล้วแต่ถ้าคุณโกรธบูมขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเพียงแต่อยากให้คุณบูลเก็บเงินเอาไว้ เก็บเอาไว้ซื้อนมให้ลูก
จากคนละฟ้า จากคนละแผ่นดิน กลับมาโบยบินข้ามไปสุดฟ้าจนได้พบกัน อาจเป็นเพียงลมที่พาเราพบผ่าน ให้เราได้รักกันและให้ฉันต้องฝืนใจลา อาจเป็นเพราะรัก ที่ผ่านมากับลม ผ่านมาเชยชมเพียงแพรวพริ้วแล้วมันก็จางไป เก็บความทรงจำเก็บงำในหัวใจ อยู่เพียงเดียวดายในเมื่อรักจากไปพร้อมสายลมเมื่อเป็นความรักที่ไม่อาจเผยใจ เก็บมันเอาไว้เก็บมันเอาไว้ไม่อาจยอมให้เธอรู้เมื่อใดที่ลมพัดให้ผ่านมาหน่อยได้ไหม อยากให้คืนวันที่ดีเหล่านั้นได้หวนมาเมื่อใดที่ลมหวนที่เธอจะกลับมาหา เฝ้ารอเวลาที่ลมแห่งรักนั้นจะพัดพา มาอีกครั้ง
ฉันถึงได้บอกไงจ๊ะว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่าพรหมลิขิตเขาขีดมาให้เป็นคู่กันแล้วแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะต้องพลัดพรากหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยผลที่สุดก็ต้องกลับมาเป็นคู่กันจนได้แหละจ๊ะเชื่อฉันเถอะ
เมื่อเป็นความรักที่ไม่อาจเผยใจ เก็บมันเอาไว้เก็บมันเอาไว้ไม่อาจยอมให้เธอรู้เมื่อใดที่ลมพัดให้ผ่านมาหน่อยได้ไหม อยากให้คืนวันที่ดีเหล่านั้นได้หวนมาเมื่อใดที่ลมหวนที่เธอจะกลับมาหา เฝ้ารอเวลาที่ลมแห่งรักนั้นจะพัดพา มาอีกครั้ง มาอีกครั้ง มาอีกครั้ง
ลาก่อนเมืองไทย